ครั้งที่ 454
พระอรหันต์ทั้งหลายเว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง การประโคมดนตรีและดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล จากการทัดทรงประดับและตกแต่งกายด้วยดอกไม้และของหอม และเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัวจนตลอดชีวิต แม้เราก็เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง การประโคมดนตรีและดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล จากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกาย ด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิว อันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัว ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์อันนี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทางอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายละการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ สำเร็จการนอนบนที่นอนอันต่ำ ถ้าท่านผู้ฟังจะพิจารณาข้อความที่แยกกันนะคะ พระอรหันต์ทั้งหลายละการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ สำเร็จการนอนบนที่นอนอันต่ำ คือบนเตียงหรือบนเครื่องปูลาดที่ทำด้วยหญ้า จนตลอดชีวิต แม้เราก็ได้ละการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ สำเร็จการนอนบนที่นอนอันต่ำ คือ บนเตียงหรือบนเครื่องปูลาดที่ทำด้วยหญ้า ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์อันนี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทางอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว ดูกระนางวิสาขา อริยอุโบสถเป็นเช่นนี้แล อริยอุโบสถอันบุคคลเข้าจำแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมากมีความแผ่ไพศาลมาก ตอนท้ายของพระสูตรพระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลไม่พึงฆ่าสัตว์ไม่พึงลักทรัพย์ไม่พึงพูดเท็จไม่พึงดื่มน้ำเมา พึงงดเว้นเมถุนอันเป็นความประพฤติไม่ประเสริฐ ไม่พึงบริโภคโภชนะในเวลาวิกาลในกลางคืน ไม่พึงทัดทรงดอกไม้ไม่พึงลูบไล้ของหอมและพึงนอนบนเตียง บนพื้นหรือบนที่ซึ่งเขาปูลาด บัณฑิตทั้งหลายกล่าวอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8นี้แลว่า อันพระพุทธเจ้าพูดถึงที่สุดทุกข์ทรงประกาศไว้ พระจันทร์พระอาทิตย์ทั้งสองที่น่าดู ส่องแสงโคจรไปทั่วสถานที่ประมาณเท่าใด และพระจันทร์พระอาทิตย์นั้นกำจัดความมืด ไปในอากาศทำให้ทิศรุ่งโรจน์ส่องแสงอยู่ในนภาอากาศ ทั่วสถานที่มีประมาณเท่าใด ทรัพย์คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์ ทองสิงคีและทองคำ ตลอดถึงทองชนิดที่เรียกว่าหตกะ เท่าที่มีอยู่ในสถานที่ประมาณเท่านั้น ยังไม่ถึงแม้ซึ่งเสี้ยวที่16ของอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8และทั้งหมดยังไม่ถึงเสี้ยวที่16ของแสงจันทร์และหมู่ดาว เพราะฉะนั้นแหละ สตรีบุรุษผู้มีศีล เข้าจำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ทำบุญซึ่งมีสุขเป็นกำไร เป็นผู้ไม่ถูกนินทา ย่อมเข้าถึงสัคคสถาน จบมหาวรรคที่2ถ้าจะพิจารณานะคะก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการขัดเกลา ถ้าจะไม่ คิดถึงเรื่องของพยัญชนะ ว่าจะขัดกับอัฏฐะ ท่านก็จะเข้าใจความหมายของการรักษาศีลอุโบสถ เพราะเหตุว่ามิฉะนั้นแล้วท่านก็จะเกิดข้อสงสัยเช่น สำเร็จการนอนบนที่นอนอันต่ำ หมายความถึงที่นอนที่เหมาะที่ควรนะคะไม่ใช่ที่นอนที่ไม่เหมาะไม่ควร คือบนเตียงหรือบนเครื่องปูลาดที่ทำด้วยหญ้า ถ้าคิดถึงแต่พยัญชนะ รักษาอุโบสถกันหรือเปล่าคะที่ไม่ได้นอนบนที่นอนที่ปูลาดด้วยหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือสำเร็จการนอนบนที่นอนอันต่ำ คือที่ควรที่เป็นกัปปิยะไม่ใช่ที่ไม่สมควร ค่ะเสื่อจันทบูรก็ยากเหมือนกันเลยค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้น ท่านที่ รักษาอุโบสถศีลก็ควรที่จะได้เข้าใจด้วยใช่ไหมคะว่าที่นอนอย่างไร ถ้าไม่มีเสื่อจันทบูรปูผ้าลงไป จะเป็นอุโบสถศีลหรือเปล่าคะ ผ้าก็ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาอุโบสถศีลเนี่ยค่ะก็ควรที่จะเข้าใจจุดประสงค์จริงๆจะได้รักษาได้ถูกต้อง ว่าเพื่อการขัดเกลากิเลสพิเศษในกาละที่มีศรัทธาที่จะสะสมเป็นอุปนิสัยปัจจัย ที่จะให้บรรลุถึงคุณธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ในวันหนึ่ง
ก่อนอื่นที่จะเลยไปถึงเรื่องที่อาจารย์บรรยายต่อไปนะฮะผมขอย้อนกลับมา เรื่องศีลนะฮะโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตานั่นนะ ศีลข้อนี้เนี่ยความจริงเนี่ย ผมก็ได้ วิรัตมาโดยตลอดมานานแล้วคือว่า ไอ้เรื่องฆ่าสัตว์ใหญ่ๆนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับ นะผมเว้นมานานแล้ว ทั้งลูกทั้งเมียคือเว้นจากการฆ่ามานานแล้ว แล้วก็ สัตว์เล็กลงไปนั้นก็ได้เลิกมานานแล้วเหมือนกันครับคือหมายความว่าทั้งยุงทั้งมดเนี่ยนะฮะ แต่ว่าสัตว์เล็กลงไปเนี่ยได้ทำความยุ่งยากลำบากใจให้ผมเนี่ยเป็นพิเศษทีเดียวครับ คือโดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยมีมดหลายชนิดใช่ครับแล้วก็เยอะซะด้วยนะฮะอาจจะเพราะว่าอยู่ในสวนหรือไงไม่ทราบครับ โดยเฉพาะไอ้มดฝอยๆตัวเล็กๆนี่นะฮะ ซึ่งผมก็พยายามที่จะวิรัตนะฮะแต่ถ้าบางครั้งนี่นะฮะก็ได้สร้างความยุ่งยากให้ผมเป็นอันมากทีเดียวครับเช่นสมมุติว่า ในอ่างล้างหน้าหรือล้างมือนี่แหละครับ บางทีเราก็จะรีบไปทำงานนะฮะพอจะใช้น้ำก็ไอ้มดมันก็อยู่ในนั้นฮะไอ้ขั้นจะเปิดมันก็จะไหลลงไปเลยนี่นะเอาต้องรีบไปล้างที่อื่นอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแต่ก็พยายามครับว่าจะวิรัตนอกจากว่าบางครั้งบางคราวมันเผลอก็ปล่อย พรวดลงไปแล้วหายลงไปนะผมก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเราไม่ได้ตั้งใจ คือเราไม่มีเจตนานะฮะผมก็เพียงแต่นึกว่าปลอบใจอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า คงจะจิตในขณะนั้นก็คงจะไม่ผ่องใสแน่ครับผมว่านะฮะอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมี อกุศลแน่ๆเลยนะฮะคือความไม่สบายใจหรืออะไรนี่นะฮะแต่ก็ว่าได้พยายามนะฮะ แต่ที่ผมยังข้องใจเป็นพิเศษก็คือว่า ถ้าสัตว์เล็กกว่านั้นซึ่งผมไม่สามารถที่จะสังเกตได้นะฮะโดยเฉพาะผมเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ คือ ก็มาติดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามันเล็กกว่านั้นแล้วเราสังเกตไม่ได้นี่นะฮะแล้วเราจำเป็นจะต้อง ไอสัตว์พวกนี้มันก็เป็น ศัตรูต่อกล้วยไม้ใช่ไหมฮะ ถ้าใหญ่ๆนะเช่นเป็นแมลงหรืออะไรนี่นะผมคิดว่าผมจะไม่ทำแน่ครับผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแน่นะแต่ว่า ศีลข้อนี้เนี่ยความจริงเนี่ย ผมก็ได้ วิรัตมาโดยตลอดมานานแล้วคือว่าไอ้เรื่องฆ่าสัตว์ใหญ่ๆนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับ นะผมเว้นมานานแล้ว ทั้งลูกทั้งเมียคือเว้นจากการฆ่ามานานแล้ว แล้วก็ สัตว์เล็กลงไปนั้นก็ได้เลิกมานานแล้วเหมือนกันครับคือหมายความว่าทั้งยุงทั้งมดนี่นะฮะ แต่ว่าสัตว์เล็กลงไปเนี่ยได้ทำความยุ่งยากลำบากใจให้ผมเนี่ยเป็นพิเศษทีเดียวครับ คือโดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยมีมดหลายชนิดครับแล้วก็เยอะซะด้วยนะฮะอาจจะเพราะว่าอยู่ในสวนหรือไงไม่ทราบครับ โดยเฉพาะไอ้มดฝอยๆตัวเล็กๆนี่นะฮะ ซึ่งผมก็พยายามที่จะวิรัตนะฮะแต่ถ้าบางครั้งนี่นะฮะก็ได้สร้างความยุ่งยากให้ผมเป็นอันมากทีเดียวครับเช่นสมมุติว่า ในอ่างล้างหน้าหรือล้างมือนี่แหละครับ บางทีเราก็จะรีบไปทำงานนะฮะพอจะใช้น้ำก็ไอ้มดมันก็อยู่ในนั้นฮะไอ้ขั้นจะเปิดมันก็จะไหลลงไปเลยนี่นะฮะเอาต้องรีบไปล้างที่อื่นอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแต่ก็พยายามครับว่าจะวิรัตนอกจากว่าบางครั้งบางคราวมันเผลอก็ปล่อย พรวดลงไปแล้วหายลงไปนะผมก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเราไม่ได้ตั้งใจ คือเราไม่มีเจตนานะฮะผมก็เพียงแต่นึกว่าปลอบใจอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า คงจะจิตในขณะนั้นก็คงจะไม่ผ่องใสแน่ครับผมว่านะฮะอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมี อกุศลแน่ๆเลยนะฮะคือความไม่สบายใจหรืออะไรนี่นะฮะแต่ก็ว่าได้พยายามนะฮะ แต่ที่ผมยังข้องใจเป็นพิเศษก็คือว่า ถ้าสัตว์เล็กกว่านั้นซึ่งผมไม่สามารถที่จะสังเกตได้นะฮะโดยเฉพาะผมเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ คือ ก็มาติดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามันเล็กกว่านั้นแล้วเราสังเกตไม่ได้นี่นะฮะแล้วเราจำเป็นจะต้อง ไอสัตว์พวกนี้มันก็เป็น ศัตรูต่อกล้วยไม้ใช่ไหมฮะ ถ้าใหญ่ๆนะเช่นเป็นแมลงหรืออะไรนี่นะผมคิดว่าผมจะไม่ทำแน่ครับผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแน่นะแต่ว่ามันก็มีสัตว์เล็กกว่านั้นลงไปอีกครับถึงเรียกว่าขณะที่เรามองด้วยตาเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ฮะเช่นเป็นพวกเชื้อโรคของพืชเป็นไวรัสอะไรนี่นะฮะ ผมก็ไม่สามารถทราบว่า มันจะเข้ากับกฎเกณฑ์คำว่า สัตว์มีปราณหรือว่าสัตว์ที่มีชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ศึกษาทางชีววิทยาแล้วนะฮะ สัตว์ประเภทเหล่านี้หรือว่า สัตว์เล็กๆประเภทเหล่านี้เนี่ยมันก็มีเกิดนะฮะมีการสืบพันธุ์มีตาย ซึ่งมันก็คล้ายๆที่สัตว์ที่มีชีวิตอย่างธรรมดานี้เองนะฮะผมก็มานึกดูว่าเอ๊ะถ้าหากว่าไอ้ประเภทเล็กๆเหล่านี้เช่นพวกไวรัสเหล่านี้เนี่ย ผมจะคิดมากไปหรือเปล่าไม่ทราบนะ ถ้าหากว่าผมได้ทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ผมมีบาปหรือว่าศีลขาดหรือเปล่าเนี่ยผมมีเรื่องเรียนเท่านี้
มีท่านผู้ฟังมีข้อ คิดเห็นประการใดบ้างไหมคะในเรื่องนี้
ปัญหาของท่านที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้เราก็ยกปัญหานั้นไว้พลางก่อน ทีนี้เราพูดถึงว่าระหว่างที่เรา เดินมาฟังธรรมเนี่ย เราก็เดินมาเรื่อยเราเจอมดเจออะไรเราก็ข้ามมันไปอะไรมันไปทีนี้ไอ้ที่เราไม่รู้ว่าที่เราเหยียบลงไปเนี่ยมันมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เราเหยียบลงไปตายเนี่ย มันคงจะมีมากมายเหมือนกันนะครับที่เราไม่รู้อ่ะ นี่การที่เราไม่รู้ว่าเราทำ ทำร้ายสัตว์อะไรลงไปเนี่ย เราก็ไม่รู้จริงๆทีนี้ไอ้จิตของเรามันจะ เศร้าหมองหรือเปล่าอันนี้ ผมคิดว่ามันไม่เศร้าหมองนะครับเพราะเราไม่รู้เราไม่มีเจตนาจะไปฆ่าสัตว์อะไรอะไรเลยแต่ว่าเราเดินเนี่ยเราเหยียบไปเยอะแยะ ทั้งมดทั้งปลวกทั้งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราเป็นผู้ที่วิรัตอย่างที่ว่านั่นนะครับเราเห็นเราข้าม นี่เราไม่เห็นเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะครับ ดังนั้นเราก็ต้องบาปกันแย่จะลงนรกกันวันหนึ่งมากมายก่ายกองอย่างนี้นะครับนี่เจตนาเนี่ยครับมันก็เป็นตัวตั้งอยู่อันหนึ่งถ้ามีเจตนาแน่ๆที่จะทำลายเขาแล้วเราก็อันนั้นน่ะผิดแน่ แต่นี่ไม่มีเจตนาเลย ไอ้ตอนนี้ตรงนี้ผมว่าไม่ผิดหรอกแต่ทีนี้ เราไม่มีเจตนาจริงในขณะทำลายสัตว์ลงไปแต่นี้พอเหยียบแตะลงไปแล้ว เราเกิดมีอะไรคล้ายๆก็มีอะไรสะดุดนิดหน่อยเราก็ มองไปดูอ้าวไปเหยียบแมงสาบตายไปแล้วตัวแล้วอันนี้อกุศลจิตมันเกิดตรงนี้แหละครับไอ้ตอนแรกมันยังไม่เกิดแต่ว่าตอนนี้มันเกิด นี่มันภายหลังซะแล้วแต่มันก็เกิดแน่แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เลยเราก็เดินเรื่อยไปเงี้ยผมว่าไอ้นี่เจตนาก็ไม่มีนะครับก็ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับ
มีท่านผู้ฟังท่านอื่นมีความคิดเห็นอะไรบ้างไหมคะ
ความจริงอาจารย์ก็ตอบได้นะแต่ผมอยากจะตอบแก้กันเราไว้นั่นเอง ก็ท่านไปดูองค์ของปาณาติบาตสิปาโนสัตว์มีลมปานปานสัญญีตารู้สัตว์มีลมปาน วัฏกจิตตังจิตคิดเจฆาตอุปกโมทำความเพียรเพื่อจะฆ่าเตนะมรณัง สัตว์นั้นตายด้วยความเพียรนั้นมันถึงจะขาดศีลถ้ามันไม่ครบมันจะไปขาดอะไร
คือไอ้การฆ่าโดยไม่เจตนานี่นะฮะ บางครั้งก็ เท่าที่เรียนมานะฮะโดยไม่เจตนาแต่รู้นั่นก็เป็น ศีลไม่ขาดนะครับแต่ว่ามันก็ด่างนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่เจตนาเลยแล้วก็ไม่รู้นั่นน่ะ ไม่ด่างกับไม่ขาดนะฮะเพราะว่าใน มีภิกษุรูปหนึ่งนะฮะชื่อท่าน จักขุบาลนะครับ เข้าใจว่าท่านคงจะรู้จักนะฮะ คือระหว่างที่ท่านยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะท่านก็ อธิษฐานความเพียร โดย ไม่นอนครับท่านอธิษฐานไม่นอน เหลืออิริยาบถสามนะฮะ คือว่าท่านเพียงแต่นั่งยืนเดินนะฮะแต่ไม่นอน จนกระทั่งท่านเจ็บตาหมอรักษา ก็ให้ท่านนอนท่านก็ไม่ยอมนอนจนกระทั่งท่านตาของท่าน หลุดออกมาเลยครับทั้งสองข้าง หลุดออกมาแล้วก็พร้อมกับได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะฮะ ทีนี้ตาท่านก็เสีย เมื่อเสียแล้วก็ ตาท่านเสียนะระหว่างที่ท่านเดินจงกรมนะฮะ ท่านก็ไปเหยียบเอาไอ้แมงเม่าเนี่ย ตายเยอะแยะเชียว ก็มีคนไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า ระหว่างที่ตาท่านดีๆก็ไม่เห็นเดินจงกรมเวลาตาท่านเสียแล้วมาเดินจงกรมมาเหยียบเอาแมงเม่าตายเป็น แถวไปเลยไอ้แบบนี้ มันจะสมควรหรือ ไอ้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการไม่มีเจตนานั่นน่ะอาบัติของท่านไม่มีหรอกนะเป็นผมเข้าใจว่าที่ไม่มีเจตนาแล้วน่ะแล้วไม่รู้ ศีลท่านคงไม่ขาดแล้วครับ
มีท่านผู้ฟังท่านอื่นมีความคิดเห็น ประการใดในเรื่องนี้บ้างไหมคะ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาในการเกื้อกูลในธรรมะแก่สหายธรรมของท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ถ้าคิดมากไป จะยุ่งใจแล้วก็จะลำบาก บางท่านเนี่ยค่ะบอกว่าเทน้ำร้อนไป ก็ไม่ทราบว่าจะ ถูกสัตว์ ตายไปบ้างหรือเปล่า บางทีก็คิดไปถึงสัตว์ที่อยู่ในดินที่มองไม่เห็น ก็ลำบากนะคะถ้าอย่างนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะกระทำอะไรก็ไม่ได้เลย ถ้าท่านมีหิริมีความเอ็นดูมีความเมตตามีความกรุณาจะทำให้ท่านระวังขึ้นและขณะทุกขณะที่มีการระวังที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นให้เดือดร้อนขณะนั้นเป็นกุศลจิต ซึ่งควรแก่การสะสม เพราะเหตุว่าเป็นการละคลายขัดเกลากิเลส ซึ่งการกระทำกุศลทั้งปวงเนี่ยนะคะ ต้องมีความเพียร แต่ถ้าท่านไม่มีจิตเมตตากรุณาไม่มีหิริอย่างนี้ ท่านก็ทำทุกอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะได้รับอันตรายจากการกระทำของท่านบ้างไหม เพราะฉะนั้นในขณะที่เป็นกุศลก็ให้ทราบว่าเป็นกุศล แล้วก็ไม่ต้องไปคิดสงสัยถึงภายใต้ดินหรือว่าอะไรอะไรอย่างนั้นซึ่งจะทำให้ ไม่สามารถที่จะ ได้รู้ความจริงว่า มีสัตว์อื่นหรือเปล่าเป็นเครื่องกังวลใจเปล่าๆ
ขอประทานโทษนะเราก็ยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทานะครับพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่ พระพุทธเจ้าท่านก็ละเอียดนะครับอย่างพระจะฉันน้ำไม่มีเครื่องกรองเครื่องอะไร ไอ้เครื่องกรองที่เอาผ้ากรองก็ดีอะไรก็ดีมันหมดหรือเปล่าถ้าตัวอะไรเขาเรียกอะไร วิทยาศาสตร์ปัจจุบันตัวอะไรนะ ไอ้ไม่ใช่ลูกน้ำทั้งหมดไอ้เชื้ออะไรไวรัสอะไรเนี่ยถ้าพูดถึงตามนั้นนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ละเอียด ถือว่า นักวิทยาศาสตร์นะอย่าไปเทียบกับท่านเลยเป็นสัพพัญญูน่ะ อย่างว่าพระเนี่ยให้ฉันน้ำ แล้วให้กรองซะก่อนความจริงอะไอ้ผ้ากรองอะไรกรองอะถ้าพูดถึงไอ้เชื้อไวรัสตามที่แพทย์เขาว่าหรือตามนักวิทยาศาสตร์ว่าแล้วมันไม่หมดหรอกมันมีแยะเชียว อย่างผมเคย ฟังอาจารย์เสถียรพูดว่าลัทธิศาสนา นิครนนาถบุตรเนี่ย นั่นมาถือมากทีเดียวครับ เอาผ้าปิดหน้าแต่ไม่ใช่ปิดหน้าเพราะอายใครแต่ใครอย่างแขกนะศาสนาเขาห้ามเพราะว่าไอ้ตัวอะไรๆมันจะมาถูกแล้วก็ไปไหนก็ต้องมีไม้กวาดคอยปัดจะเดินไปไหนก้าวก็คอยปัดกลัวจะไปถูกสัตว์ตายไอ้อย่างนี้มันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะครับอย่าคิดให้มันมากแล้วก็ไปเรื่องศาสนาอื่นเราคิดเอาแต่พอสมควร ไอ้สิ่งอะไรที่มัน เราไม่ได้เจตนาแล้วก็มันจะยังไงก็ช่างมันเถอะมันก็หมดกันศีลมันก็บริสุทธิ์
ยังมีข้อสงสัยอะไรอีกบ้างหรือเปล่าคะ
คือผมมีข้อ สงสัยในเรื่องข้อมุสาครับ คือ เมื่อปกติคุณอาสะใภ้ผมที่บ้าน เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยในการ เล่นไพ่นะครับ ทีนี้ ผม มีความจำเป็นต้องการให้ท่านละ ผมก็ต้องจำเป็นพูดกล่าวเท็จนะครับ ผมก็รู้แล้วว่า คุณอาผม อยู่บ้านนะ สอง คำกล่าวผมเป็นคำเท็จ สาม ผมมีเจตนาในการกล่าว สี่ ผมกล่าวออกไป นะ ห้าคนทั้งหลายเชื่อฟังครับ นะผมอยากจะทราบว่าที่ผมกล่าวเท็จอย่างนี้นะครับ จะเป็นบาปอกุศล หรือเปล่าครับขอเชิญ ท่านอาจารย์หรือผู้มีความรู้นะครับ ที่มาแก้ ว่า คุณป้าไม่อยู่ครับ เวลานี้ไปธุระข้างนอก ก็มาชวนคุณป้าผมนะครับมาเล่นไพ่ แต่ผม พูดง่ายๆว่าผมโกหกออกไป
เรื่องของมุสาวาทองค์ก็มีอยู่นี่ครับ มุสาวาทมีองค์นะ องค์สี่นะอัตถังวัตถุงเรื่องไม่จริง วิสังวาทนาจิตตังจิตคิดจะ กล่าวให้คลาดเคลื่อน ตัดโชวายโมเพียรไป ปรัสสะตทัตถวิชานังผู้อื่นเข้าใจเรื่องนั้น อันนี้ก็อย่างที่คุณว่าเนี่ยก็ยังไม่พลาดนะครับแต่ว่าเป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้เราถือประโยชน์ คำเท็จที่หักประโยชน์หรือทำลายประโยชน์หรือทำให้เสียหายนี่ไม่โทษมากถ้าคำเท็จเพื่อประโยชน์อย่างหนึ่งมันมีโทษน้อยหรือจะกล่าวว่าไม่มีก็เกือบจะว่าได้มันก็ต้องมีแล้วครับไอ้กล่าวคำเท็จมันต้องมีแล้วก็ทั้งที่เรารู้ว่าจะกล่าวเนี่ยเราก็รู้คนนี้ครับว่า ท่านอยู่แล้วเราบอกไม่อยู่เนี่ยมันก็ชัดๆอยู่นะครับแต่ว่าผมว่ามันมีโทษน้อยครับเพราะไม่ได้หักประโยชน์ใคร เราป้องกันไม่ให้ทางนี้ไปทำนะก็จริงก็หักประโยชน์คนชวนขาเขาจะขาดมันก็หักประโยชน์เหมือนกันแหละแต่ไอ้นั่นมันเรื่องอบายมุขนี่เราก็ไม่ชอบที่ไปเล่น ไอ้นั่นว่าประโยชน์ของเรามันยิ่งใหญ่กว่าก็ต้องแลกเอาแล้วครับไอ้เรื่องเจ้าไม่บาปเลยก็เห็นจะกล่าวไม่ได้เพราะ องค์ของความผิดก็มีอยู่อย่างนี้ อะไรที่หักประโยชน์น้อยเป็นคุณมากเราก็แลกเอาสิครับ นะ ไอ้ที่หักประโยชน์คนอื่นมากพูดที่เขาเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เสียสินนั่นอีกเรื่องนี่เราพูดเราป้องกันตั้งใจดี
คือถ้าหากว่ากล่าวเท็จ เพื่อไม่ฆ่าสัตว์นะครับ ถ้าสมมติว่ากล่าวเท็จออกไปเพื่อไม่ท่านไปฆ่าปลาช่อนนะ แต่ที่หากว่ากล่าวเท็จออกไปเพื่อไม่ท่านไปฆ่าสัตว์อย่างนี้นะครับ ผมจะเป็นบาปหรือเปล่าครับต้องการทราบอย่างนี้
พยายามที่จะใช้คำจริงในการเกื้อกูลนะคะ ได้ไหมคะ หรือว่าจะใช้แต่คำมุสาเท่านั้น เรื่อยๆไป เปลี่ยนเป็นคำจริงก็ได้นะคะในการที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่น ที่จะไม่ให้ประพฤติผิด ในทุจริต ในอกุศลกรรม
ขอประทานโทษนะ จะว่าเป็นคำพังเพยหรือคำอะไรก็ดีแต่ก็มีคติเหมือนกันนะ ก็อยากจะกล่าวเอาไว้ดับความรู้ละ เมื่อผมรับราชการอยู่เมืองอะก็มี หม่อมเจ้า แกก็มีหม่อมมีแหม่มแล้วก็นี่แกก็ไปเที่ยวบ้านผู้หญิงเขาถามว่าฝ่าบาทมีลูกมีเมียไหม ท่านบอกว่าไม่มีลูกแล้วก็ท่านทิ้งแล้วเรามีเมีย คือไอ้ลูกท่านไม่มีแต่ท่านทิ้งวักให้ท่านพูดให้เขาเข้าใจว่า ไม่มีลูกไม่มีเมียเรื่องมันเท่านั้นแหละคือไอ้คำพูดของเรานี่สำคัญนะ เราจะพูดอะไรที่มัน อย่างถึงในทางวินัยก็มีครับ พระที่จะพูดอะไร ก็มันพอที่จะพูด เลี่ยงได้หรืออะไรได้มันก็พอจะเลี่ยงได้แต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เอาตรงๆก็คิดอย่างที่อาจารย์ว่าตะกี้นะ หากประโยชน์มากหากประโยชน์น้อยเราก็คิดแลกเราก็ต้องแลกกันแล้วครับต้องแลกกันอย่างนั้นแต่ไม่งั้นมันก็ทำไม่ได้
ยังสงสัยไหมคะ ขอกล่าวถึงเรื่องของอุโบสถ ที่ปรากฏใน พระไตรปิฎก อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต อุโปสถวรรคที่5มีเรื่องของอุโบสถศีลหลายสูตร